ผู้ชาย หมอกมันไม่เป็นหมอกถ้าเป็นหมอกนะตี
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ
มันตีตก
สัปดาห์ก่อนนะครับ เราเรียนรู้เรื่องของการใช้คำสั่ง img src ไปนะครับ ในการแทรกรูปนะฮะลงในตัวเพจนะครับ พร้อมทั้งการกำหนด width เท่ากับนะครับ แล้วก็ใส่ขนาดของรูปภาพเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็มีการใช้คำสั่ง a href a href นะฮะเพื่อทำการลิงก์รูปภาพนะครับ เมื่อทำการคลิกแล้วก็จะกระโดดไปหน้าอื่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป ดูตัวอย่างของคราวที่แล้วกันนะครับ อันนี้คือคราวที่แล้วนะครับ สำหรับ
ได้
ครั้งนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการใช้คำสั่ง Table ในการสร้างตารางนะครับ ในการสร้างตาราง คราวนี้ตัวตารางเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ในการล็อกข้อความหรือจัดเรียงรูปภาพให้อยู่ใน กรอบที่เหมาะสมไม่กระจัดกระจายนะครับ อ่ะเรามาดูคำสั่งที่ใช้ในการสร้าง Table นะครับ เรา new file ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ เหมือนเดิมนะครับ เปิดแท็กให้เรียบร้อย เปิดแท็กให้เรียบร้อยนะฮะ อย่าลืมว่าเราจะต้องเซฟตัวไฟล์ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ไม่งั้นตัวคำสั่งอัตโนมัติเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้มันไม่ขึ้นนะครับคำสั่งอัตโนมัติไม่ขึ้น ให้เราดำเนินการเซฟไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟล์ save as นะครับ เอาไว้ในโฟลเดอร์ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่เราเก็บไว้นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของ Table นะฮะ table html นะครับ กด save ครับ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วเราลองใช้แท็กดูครับ มันจะมีแท็กอัตโนมัติเกิดขึ้นแล้ว เราก็เลือกแท็กนะครับ จากนั้นลบตัวที่เรายังไม่ใช้ออกไปก่อนนะฮะ เอาเหลือ เท่านี้แล้วกันนะฮะ ที่ยังไม่ใช้ลบไปก่อน โอเคนะครับ Table วิธีใช้นะครับ ให้เราเปิดแท็กชื่อว่า Table มี Table เปิดก็จะมี Table ปิดนะครับ Table ปิด คราวนี้ Table เนี่ยอาจารย์จะใส่ ขอบเข้าไปด้วยนะครับ border นะฮะ border เท่ากับ 1 ถ้า border เท่ากับ 0 เนี่ยมันคือไร้ขอบนะครับ ไม่มีขอบ border เท่ากับ 1 เดี๋ยวจะลองสร้างเป็น Table แบบนี้ดูก่อนนะครับ พวกเราจะได้เข้าใจนะ เป็น Table แบบ4คูณ4นะฮะเอาแบบมี 4 ช่องนะครับ2คูณ2นะฮะ มีแนวนอน 2 ช่อง มีแนวตั้ง 2 ช่องนะครับ อ่ะ มาดูกัน tr tr คือแถวนะฮะ เราสร้างแถวขึ้นมาก่อน ในแถวมีคอลัมน์ใช่ไหมครับ ก็มี td เปิดกับ td ปิด มันจะเป็นคู่แบบนี้นะครับ นี่คือ 1 คู่ ถ้าเราต้องการ 2 คู่ เราก็เบิ้ล td ขึ้นมา 2 อันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูตัวอย่างนะ อาจารย์จะลองใส่เลข 1 เลข 2 ทิ้งไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมเซฟ จากนั้นเราทำการเปิดโฟลเดอร์ที่เราทำการเซฟไว้ครับ เพื่อดูชิ้นงานก่อนว่ามันขึ้นหน้าตาแบบไหนแล้วนะฮะ
เราไปสร้างบ้านคุณที่กระจกแก้ว
โอเค ไฟล์ที่ชื่อว่า Table นะฮะ Open with กับ Chrome ก็ได้ครับ เห็นไหม ตอนนี้มาแล้วครับ 1 กับ 2 แต่ยังไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำเราจะทำ2คูณ2ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ 3 ก็ 4โอเค เห็นอะไรไหม เริ่มเห็นแล้วนะ ฉะนั้นเราจะต้องมีอีก 1 แถวนะครับ อีก 1 แถวก็คือมีคู่ tr ขึ้นมาอีกนะครับ tr เปิดก็จะมี tr ปิดนะครับ เหมือนเดิมใน tr ก็จะมีอะไรครับ td td เปิด แล้วก็ td ปิด เราต้องการ 2 คู่ใช่ไหม copy ก็ได้นะแบบนี้ เป็น 3 เป็น 4 โอเคนะครับลองเซฟและลอง refresh ดูว่าชิ้นงานขึ้นมาทั้งหมด 4 จริงหรือเปล่านะฮะ 1 2 3 refresh ชึบ เห็นไหมฮะ 3 กับ 4 ก็มาแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากให้ตารางเนี่ยมันเต็มหน้าจอนะครับ เราจะใช้คำสั่งอะไรได้บ้างนะฮะ เราก็มาเติม width ที่ Table เลยครับ เช่นอาจารย์ใส่เป็น width 100% ลองดูนะฮะว่ามันจะขึ้นเต็มหรือเปล่านะครับ ก็ลอง refresh ดู เห็นไหม มาแล้ว width 100นะฮะ ถ้ามันใหญ่ไปเหลือ width 50 ได้ไหม ได้ครับ แล้วก็เซฟแล้วก็ลอง refresh ดู เห็นไหม width 50 ก็จะอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง อันนี้คือการสร้างตาราง เราสามารถใส่สีลงไปในตารางก็ได้นะครับ เช่น อาจารย์จะใส่สีที่ Table ทั้งหมดเลยนะฮะ ถ้าใส่แบบนี้ ถ้าใส่ที่ tr เนี่ยมันจะขึ้นที่แถวนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองใส่ให้ดูนะ bg color เท่ากับ yellow เห็นไหมอาจารย์ใส่ไปที่ tr tr เป็นคำสั่งสร้างแถวใช่ไหม ลอง refresh ดูครับ เห็นไหม มันก็จะมาที่ tr ถ้าเกิดเราใส่ที่นี่ครับ tr ตัวนี้ มันก็จะขึ้นแถวที่2นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากใส่ช่องเดียวเนี่ย อยากใส่ช่อง4ตรงนี้ช่องเดียวเนี่ย เอาตรงนี้เป็นสีฟ้าทำไงครับ เราต้องมาใส่ที่ td นะครับ ก็คำสั่งเดิมครับ bg color เท่ากับสีฟ้ากับ blue นะฮะ save แล้วก็ refresh นะครับ ลองเช็คดูว่ามันจะขึ้นที่สีฟ้าไหมนี่ฮะ มาแล้วเห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้อาจารย์จะลองเอาคำสั่ง Table เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการใส่ตัวรูปภาพนะครับ แล้วก็จะให้มีข้อความขึ้นทางขวา รูปอยู่ซ้าย ข้อความอยู่ขวานะครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะลองไปโหลดรูปมาสัก2ตัวดูก่อนนะฮะ เอาเป็นรูปการ์ตูนก็ได้ cat การ์ตูน เป็นรูปการ์ตูนนะฮะ เป็นรูปมังการ์ตูนแล้วกันนะฮะ รูปมังที่เป็นการ์ตูน โอเค ขอยืมสักหนึ่งรูปนะครับ
ใช่มาก
รูปนี้ไม่เอา รูปนี้ได้ไหม โอเค รูปนี้ เดี๋ยวขออนุญาตฟรี
นี่ไงมันตาย
โอเค รูปนี้แล้วกันนะฮะ เห็นไหมมันนามสกุลเป็น png นะ อาจารย์เปลี่ยนหน่อยนะครับ เป็นมัง นามสกุล .png กับอีกรูปหนึ่ง อาจารย์ต้องการรูป Temple รูปนี้แล้วกันนะฮะ Temple ดูนามสกุลด้วยนะ ตัวนี้เป็น JPEG นะ หรือ JPEG นะครับ Temple Save อ่ะ เรียบร้อยเราได้แล้ว เราเอาไปใส่ในชิ้นงานเรานะครับ โอเค เราต้องการให้อะไรนะ ให้ตัวรูปอยู่ฝั่งซ้าย ตัวหนังสืออยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับ คนละล็อก คนละล็อกเลยนะ ฉะนั้นรูปมังจะอยู่ตรงบริเวณเลข1และ Temple อยู่บริเวณรูปที่3นะครับ เราก็มาดูเลข1เลข1อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่นะครับ เอาคำสั่งแทรกเลย เดี๋ยวค่อยลบเลข1นะฮะ มาร์กไว้ก่อน img อะไรครับ src เท่ากับ monk.png แล้วก็รูปที่3คืออะไรครับ img src เท่ากับอะไรครับ temple .jpeg ยังไม่กำหนดขนาดนะ ลองดูก่อนเลข1เลข3ไม่ใช้แล้ว น่าจะได้แล้วนะฮะ ลอง refresh ดูมาไหมนะฮะ อย่าลืมว่ารูปจะต้องอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะฮะรูป monk มา Temple ไม่มานะฮะ Temple ยังไม่มานะ เรามาเช็คดูก่อนว่า Temple เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เป็น JPG อาจารย์ใส่เกิน เห็นไหมฮะ ใส่เกินก็ไปแก้เลย เป็น JPEG นะฮะ ไหนๆก็มาตรงหน้านี้แล้วก็เติม width ไปหน่อยนะฮะ ต้องการ width แค่50น่าจะเล็กไป <laughs> width 100ซะนะฮะ width 100อันนี้ก็ width 100 save refresh นะฮะ1 2 3โป๊ะ โอเค รูปมาแล้วนะฮะ เหลือแต่ตัวหนังสือนะครับเราก็ไปเปลี่ยนเลยว่า ตรงนี้ให้เป็นคำว่า monk ตรงนี้เป็นคำว่า temple นะฮะ เราก็เปลี่ยนได้นะครับ จากเลข2ใช่ไหม ตรงนี้เป็นคำว่า monk และตรงนี้เป็น temple ลอง refresh ดูว่ามาไหมนะครับ มานะครับมา แต่คราวนี้อาจารย์จะเอาสีออกนะ สีมันสีสันแสบตาไปสักเล็กน้อยนะฮะ ก็เอา BG ออก BG color เห็นไหม แทรกเอา BG ออก BG color เท่ากับ blue ออก แล้วก็ BG color เท่ากับ yellow เอาออก save Ctrl S ก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ แล้วก็ลองไปดูซิว่ามาหรือยัง เห็นไหม มาแล้วนะฮะ Monk Temple นะฮะ เนี่ยคือการใช้ Table ในการบังคับรูปแล้วก็ตัวอักษรให้อยู่ในกรอบที่เราต้องการนะครับสำหรับโจทย์วันนี้นะครับ สร้างเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ ด้วยฝีมือเราเองนะ เดิมเนี่ยมันมีเท่าไหร่ครับ2คูณ2ใช่ไหมครับ2คูณ2ก็4นะครับ แต่ว่าโจทย์วันนี้คือ ให้มีตารางเพิ่มนะฮะ ไม่ใช่2คูณ2แล้ว แบบนี้เลยนะฮะ นี่ ก็จะเป็น4คูณ2ใช่ไหมครับ แนวนอนมี4แนวตั้งมี2ตรงนี้เป็นรูปอีกหนึ่งรูป แล้วก็ตัวหนังสือ อันนี้ก็เป็นรูปอีกรูปหนึ่ง แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ นั่นคือเราจะมีทั้งหมด4รูป4ตัวหนังสือ โดยมีแนวนอน2แถว และมีแนวตั้ง4คอลัมน์นะครับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ